สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Tawan Gaming Man วันนี้ผมจะมา สอนสร้างสะพาน AFK ราคาถูกกัน อาจจะแบ่งเป็น EP หรือตอนเดียวจบนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ติ๊กล็อกบล็อกออก แล้วก็ วาง ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 บล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางให้มันถึง 6 เริ่มจากฐานตรงนี้นะ ที่ผมจะสอนเนี่ย คือการ สร้างตัวหมุนเพื่อจะทำให้ตัวเรานะครับ เด้งไปอยู่ตรงสะพานแล้วมันจะไหลไป ต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะครับ ลืมอธิบายตอนแรก มาอธิบายตอนนี้ก็ได้ โอเค เอาบล็อกล้อตัวนี้นะครับ มันราคา 750 บาท 50 โกสิ แล้วก็หมุน 3 ครั้งครับ 1 2 3 อ่ะ นี่มันจะประมาณนี้นะ และให้เราลบ บล็อกออกไปเลยครับ ผมอาจจะพูดลิ้นพันนิดหน่อยครับ แล้วก็ เอาบล็อกสีม่วงมาครับ บล็อกสีม่วงก็ มันก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 250 ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่สิ มันราคา 300 เก็บให้ถึง 100 ครับ แล้วให้เรายืดนะครับ 108 ถึง 110 นะครับ ต้องกะระยะกันเอาเองนะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม มันถึงเป็น แบบบางครั้งมันก็เต็มบล็อกเลย บางครั้งก็ไม่ บางครั้งก็แบบหมุนแล้วเต็มฐานเลย บางครั้งก็ไม่ครับ อันนี้ผมสอนแบบตัวหมุนนะ คือผมไม่อยากทำแบบที่มันเลื่อนแล้วก็เข้าประตูมิติแล้วก็วาร์ปไปสะพานนะครับ มันใช้บล็อกเยอะใช่ แล้วก็ให้ระวังประตูมิติ 2 ถึง 4 อันครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ 2 ถึง 3 อัน พูดผิดครับ เดี๋ยวปรับตรงนี้เป็นล็อกบล็อกด้วยนะครับ มันจะเคลื่อนที่ ถ้างั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทันแล้ว อ่ะ ผมลืมบอกไปนะครับ คือถ้าบล็อกมันหล่นเหมือนเมื่อกี้นะครับ ให้ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่า บล็อกมันจะไม่ เขาเรียกว่าไง หล่นลงไปอะครับ ทำไปเรื่อยๆนะ ยังหล่นอยู่ครับ ต้องทำไปเรื่อยๆ โอเค มา อ่ะ ยืด ทำไปเรื่อยๆครับ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอาเดี๋ยว วางใหม่ซะแล้ว โห 2 3 4 5 6 โอเคครับ เมื่อกี้ลงไป ลบบล็อก รอครับ โอเค ผมดูทรงแล้วน่าจะแบ่งเป็น EP ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลบ ผมน่าจะต้องปรับตรงนี้เป็นล็อกบล็อกครับ แล้วก็ วางบล็อกสี บล็อกพลาสติกพูดผิดครับ บล็อกสีม่วง ก็คือบล็อกพลาสติกนั่นแหละครับ เดี๋ยวโอเค ผมว่า ผมต้องปรับตรงนี้เป็นล็อกบล็อก แล้วก็ยืดครับ แล้วผมก็จะวางประตูมิติครับ ประตูมิติ2 ถึง 3 อัน ใช่ เปลี่ยนสีไว้เผื่อด้วยนะครับ ผมลองใช้3อันดูก่อน ปกติผมใช้2อันนะ 2อันก็เหลือเฟือแล้ว ลองใช้3อันดู เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสี ผมทำสีที่มันจำง่ายนะ โอเค โอเค แล้วผมลองปรับทุกอย่าง มันย้อย มันต้องเกิดอะไรบางอย่างแน่ๆเลย ทำจนกว่ามันจะไม่โยยนะครับ หล่นลงไปอะครับ โอเค มา โอเค อันนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ แต่ผมไปหลงขยับบล็อก แป๊บหนึ่งครับ มันเกิดอะไรขึ้นกัน โอเค มา โอเคครับ เอาเดี๋ยว เกิดบั๊กอะไรขึ้นเนี่ย อย่าไปตามมัน เปิดอ้าว เปิดไม่ทัน โอเค ผมว่า ต้องทำแบบ ลงนิดหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมว่าต้องทำลงนิดนึง แล้วก็ตั้งเป็น108ครับ ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะ110น่าจะดีแล้วครับ ผมลองใช้108ดู บางครั้งมันก็ไม่เข้าที่แบบวงกลมแบบนั้นนะครับ บางครั้งมันก็ไม่เข้าหมด ผมลองใช้แบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยว แล้วผมก็จะปรับให้มัน โอเค มันน่าจะได้แล้วครับ แล้วเราก็วางประตูมิติได้เลย ผมน่าจะต้องแบ่งเป็น EP ใช่ โอเค เดี๋ยวครับ ใช้3อันเหมือนเดิมนี่แหละ ไม่รู้ใช้3เอ๊ะถ้าสมมติว่าใช้แค่2อันผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นแน่ โอเค มา ให้เราตั้งค่าสีไว้เลยนะครับ ชึบ แล้วก็ ชึบ เดี๋ยว ฮึบ ไม่ต้องตั้งสีตามผม แล้วก็ใช้แค่2อันก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แต่ผมใช้3อันทำไมก็ไม่รู้ ผมกลัวว่ามันบั๊ก โอเค เราจะมาเริ่มทำสะพานกันเลยครับ สะพานคุณต้องมี900บวกขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำสะพานได้ อันดับแรกเลยครับ วางบล็อกกาว หาบล็อกกาวก่อนครับ วางบล็อกกาวนะ 1อัน หอย แล้วก็ นี่ครับ ผมแนะนำให้ใช้บล็อกนี้นะ คือมันทนทานมากดูสิครับ8ไทเทเนียม7บล็อกนี้อยู่ที่ราคา 425 โก จะพูดแบบนี้ทำไมเนี่ย แล้วก็ยืดครับ ยืดสูงพอประมาณนะ สูงพอประมาณ เดี๋ยวผมขอปรับเป็น 0.5 แล้วกัน ยืดสูงพอประมาณครับ ผมจะเอาประมาณสักเท่านี้แล้วกัน ชึบ ผมจะใช้ 1,000 บล็อกนะครับ คือ หรือใครมี 1,000 บล็อกบวกก็สามารถใช้ได้นะ คือผมแนะนำให้มี 900 บวกนะครับ คือมันสามารถใช้ได้ตลอดเลย เดี๋ยวนะ โอเค โอเคครับ สุดแล้วครับ คือถ้าบล็อก 1,000 นะครับ ผมแนะนำประมาณนี้นะ ถ้ามีบล็อกแค่ 1,000 นะครับ นี่ สร้างแบบนี้ครับ ปึ๊บ ฟึบ ฟึบ แล้วก็นี่ครับ ถ้ามีแค่ 1,000 นะ แค่นี้มันก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้สูงก็ประมาณนี้ครับ นี่ อาจจะไม่ 1,000 เป๊ะๆ แต่มันน่าจะความยาวประมาณนี้มั้ง นี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใช้แบบ 1,000 นะครับ แต่คือผมมีบล็อกเยอะ ผมก็ทำไว้เผื่อด้วยแหละ ผมก็จะทำไปด้านข้างด้วย นี่ เอา ถ้าสมมุติมีใครมี 2,000 บล็อกก็ทำแบบนี้นะครับ แต่จัดตรงนี้ให้มันอยู่ประมาณแบบนี้ โอเค โอเคมา ทำไปเรื่อยๆครับ จัดให้พูดผิดสิ ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมพูดผิด จัดให้ บล็อก ที่เราจะใช้ทำเป็นสะพาน มาอยู่ตรงมุมแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอทำสะพานแป๊บหนึ่งนะ ต้องเน้นหนาไว้ด้วยนะครับ ถ้ามันไม่หนาเนี่ย คือแบบ แน่นอนว่าแตก ไม่ห้ามจอย อ้อแล้วก็ผมแนะนำให้มาอยู่ฐานสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าต้อง ทำไมถึงต้องมาฐานสีม่วง แต่ตอนนี้ผมจะทำด้านข้างก่อน ทีแรกต้อง เอ้ยไม่ใช่ทีแรกสิ อย่างแรกครับ หาบล็อกอะไรมาก็ได้ เพื่อทำด้านข้างครับ หรือกำแพงนั่นเอง กำแพงนะครับ เอาเข้ามานิดนึง นิดนึงจริงๆนะ ประมาณนี้ครับ ฟืบ นี่ใช้บล็อกนิดเดียว เพื่อทำกำแพงครับ คือกำแพงไม่ต้องสนใจมาก เดี๋ยวก็ให้มันโผล่มานิดนึง นิดหนึ่งจริงๆนะครับ โอเค มา ประมาณนี้ครับ ผมอาจจะพูดงงๆหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ คือเป็นอะไรไม่รู้ มีการบ้านเยอะ ทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ไปนะ ไม่ต้องจริงจังอะไรมาก ไม่ว่าบล็อกเราจะเหลือ ก็แล้วแต่ว่าใครจะ ทำให้ขนาดใหญ่เพิ่มครับ แต่ผมไม่ทำนะ ปึ๊บ มันเท่ากันไหม แล้วก็เราต้องดูด้วยนะครับว่าตัวเราเนี่ย มัน เรียกว่าไงล่ะ มันจะตกไหม ถ้าสมมุติว่า รู้สึกว่าตัวเราเนี่ย มันใหญ่กว่า กำแพงนะครับ ให้เราขยายครับ แต่ว่าผมว่าอันนี้มันน่าจะพอดีแล้วแหละ โอเค โอเคครับ นี่ โอเค ผมต้อง ค่อยๆทำอย่างพิถีพิถัน โอเคมา ทำให้มันเท่ากันด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกแล้วไม่เตือนไหม นี่ ทำประมาณนี้นะ สั้นๆ แบบนี้ ให้มันเลยมานิดนึง นิดนึง ใช่ แล้วเราก็วางเก้าอี้ตรงนี้ครับ วางเก้าอี้ตรงนี้ อย่าให้มันติดกับกำแพงนะครับ ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้ แล้วให้เรา save ครับ ใช่ครับ ผมจะ save ตรงนี้เลยนะ W W W ผมจะ save เลยนะครับ กด save โอเค เมื่อเรากด save แล้ว ก็วาง สิ่งที่เรียกว่าบล็อกเค้กครับ บล็อกเค้ก บล็อกเค้ก โอเค แล้วเราก็หาสวิตช์ครับ ใช้สวิตช์แบบไหนก็ได้นะ เพื่อเป็นการทำให้มันเกิดบั๊ก นี่ทำแบบนี้ครับ ทำตามผมได้เลย ถ้าใครไม่มีเค้กเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เพราะว่าปกติเขาใช้เค้กกัน โอเค อย่างนี้ แล้วก็ลบครับ เดินไปเลย ให้เราเดินมาประมาณตรงนี้ แล้วก็เอาสิ่งที่เรียกว่าจรวดครับ อันนี้ต้องใช้จรวดนะ AFK อันไหนที่ไม่ใช้จรวดนี่ คือแบบ มันก็ไม่ได้จริงๆครับ ปรับตรงนี้เป็น 45 ด้วยนะ เพื่อให้มันเอียง นี่ ประมาณนี้ ก็ขึ้นไปเลยครับ ประมาณนี้นะ ให้เรามาอยู่เลยน้ำตกครับ นี่ ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ จำต้นไม้นี้ไว้ให้ดีๆ แล้วเราก็มาโหลดใหม่ครับ โอเค การโหลดใหม่ก็กดโหลดเฉยๆครับ นี่ กดโหลด โอเค เดี๋ยวก็บินกลับไปครับ บินกลับไป บินกลับไป แล้วก็ทำยังไงก็ได้ครับ เพื่อให้เราต้องวางเก้าอี้ก่อนนะครับ วางเก้าอี้ตรงนี้ก่อน ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราวาง เอ้ย ไม่ใช่วางเก้าอี้ ให้เราสามารถมานั่งเก้าอี้ตรงที่เราวางไว้ได้ครับ ผมจะวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ รู้สึกเอียงๆไปไหม แล้วพอดีละ เดี๋ยวผมต้องดูองศาด้วย โอเค ได้แล้วครับ แล้วเราก็ต้องหาวิธีเพื่อไปตรงนี้ครับ ผมแนะนำให้ใช้ประตูมิตินะ เรายังเหลืออยู่3อันใช่ไหมครับ ที่มีประตูมิติ เปลี่ยนสีตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะงั้นมันจะบั๊กกับตรงนี้ โอเค แล้วเราก็วางประตูมิติตรงนี้ ผมว่าใช้ได้ ไม่ ทำยังไงก็ได้นะครับ ขึ้นไปเพื่อให้มันนั่งเก้าอี้ อย่า โอเค นั่งแล้วก็ลบประตูมิติออก แล้วก็ลบตรงนี้ออก ลบให้หมด แล้วแต่ใครนะครับ หาบล็อกเชื่อมไว้ด้วยก็ดี แต่ว่าผมไม่ทำนะ คือเดี๋ยวมันเปลืองบล็อกมากเกินไป อ่ะ ให้ขาย แล้วก็ไม่ใช่ขายสิ delete แล้วก็ลบ ลบ ลบ อ่ะ ประมาณนี้นะ สะพานเหมือนจะบักๆหน่อยนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ คือผมแนะนำให้เชื่อมบล็อกไว้อย่างนี้นะ นี่อย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้ แต่อันนี้มันไม่ทันแล้วนะ คือผมทำผิดไปแล้ว อ่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ EP 2 ผมจะมาทำสะพานต่อแล้วก็ไปทดลองครับ อ่ะ โอเค มา ไปกันเลย เฮ้ย ไม่ใช่ไปกันเลย บาย ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย กดแชร์ด้วย เอ้ย เดี๋ยวจะยืดยาวไหม โอเค แค่นี้